น่าจะเจอเกี่ยวกับสภาพการแบบนี้เนาะก็คือไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยถึงแม้จะมีรายได้แต่ว่ารายจ่ายมันมากกว่าใช่ไหมครับเครียดเกี่ยวกับภาระหนี้สิน แล้วหลายๆคนก็คือต้องการที่จะมีรายได้เพิ่ม ตรงนี้ครับต้องการชีวิตที่ไร้กังวล ซึ่ง หลายๆคนอยาก จะเป็นตรงจุดนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าตัวเนี้ยความกังวลในชีวิตมันมากนะครับแต่ชีวิตที่ไร้กังวลเนี่ยมันคืออะไรลองมาดูด้วยกันเนาะ ชีวิตที่ไร้กังวลเขาบอกว่ามันคือความสุขครับความสุขคืออะไรคือการที่เราจะทำอะไรโดยที่ว่าเราไม่ต้องกังวลจะไปเที่ยวก็ได้อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อเนาะ แต่การที่จะมีความสุขจริงๆต้องมีสามอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินสุขภาพแล้วก็เวลานะครับ ดังนั้นเองถ้าเรามีสามอย่างครบเนี่ยเขาจะเรียกว่าอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะครับถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงจุดนี้เนาะ คราวนี้เรามาดูนะครับ งานอะไรครับที่มันจะทำให้เราเนี่ยครับหยุดทำแล้วเกิดรายได้ได้ซึ่ง ทางซ้ายนะครับก็คือต้องทำใช้ตัวเองนะครับทำงานแลกเงินเนาะแต่ทางขวาเขาใช้ระบบนะครับ ที่นี่เขาพูดถึงเงินสี่ด้านนะครับเกี่ยวกับ งานจะมีอยู่สี่ประเภท แต่การที่จะ มีสี่ประเภทก็จริงแต่ว่าจะมีอยู่แค่สองฝั่งก็คือฝั่งซ้ายเนี่ย หยุดทำไม่ได้นะครับ ก็คือลูกจ้างกับธุรกิจส่วนตัวถ้าหยุดรายได้ไม่เกิดนะครับแต่ฝั่งขวาเนี่ย เป็น ธุรกิจเป็นอาชีพนะครับที่ว่าหยุดทำมันยังเกิดรายได้อยู่มีอะไรบ้างนะครับก็คือเจ้าของกิจการไม่ว่าจะเป็นเจ้าของระบบ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเงินนะครับระบบแฟรนไชส์นะครับที่ว่าได้กินลิขสิทธิ์ต่างๆเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับธุรกิจเครือข่ายอยู่ในช่องตรงนี้เลยเนาะ คราวนี้เรามาดูนะครับอีกตัวนึงก็คือนักลงทุนถ้าเรามีเงินที่มากพอนะครับก็ เอาไปลง หุ้นพันธบัตรดอกเบี้ยเล่นอสังหาริมทรัพย์นะครับพวกนี้ได้เงินแน่นอนนะครับแต่ว่าได้เมื่อไหร่ไม่รู้เพราะว่าเป็นการลงทุนเงินก้อนใหญ่ลงไปนะครับและความเสี่ยงสูงก็มีนะครับดังนั้น ถ้าเราต้องการ รายได้นะครับ ที่ว่าหยุดทำเกิดรายได้แต่ว่า ไม่มีความเสี่ยงก็คือธุรกิจเครือข่ายนะครับ มันเป็นยังไงนะครับก็คือลงทุนน้อย ไม่มีความเสี่ยงไม่ต้องมีประสบการณ์นะครับไม่ต้องเก่งนะครับหรือว่าเมื่อเราทำแล้วเนี่ยรายได้สามารถทวีคูณก็คือไม่มีเพดานจำกัดรายได้นะครับตรงจุดนี้เกษียณเป็นมรดกได้ด้วยตรงจุดนี้นะครับนี่คือข้อดีของเครือข่ายนะครับทำไมนะครับคราวนี้มาดูธุรกิจเครือข่ายจริงๆมันคืออะไรหลายๆคนก็เข้าใจผิดนะครับไม่ว่าใครชวนอะไรมาก็บอกว่าเป็นแต่เครือข่ายเครือข่ายนะครับเรามาดูนะครับว่ามันคืออะไร ถ้าพูดจริงๆก็คือเครือข่ายก็คือธุรกิจนะครับเป็นการตลาดรูปแบบหนึ่งนะครับ การตลาดก็คือการเคลื่อนสินค้านะครับไปสู่มือผู้บริโภค การเคลื่อนสินค้านะครับมันมีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นค้าส่งค้าปลีกขายตรงขายตรงคืออะไรครับคล้ายๆประกันชีวิตครับก็คือเน้นการสร้างยอดขายขายแบบโดดๆเลยก็คือเคาะประตูหรือว่าเข้าไปหาเพื่อขายเพื่อเอา สินค้าหรือเอาสิ่งต่างๆนะครับไปยื่นข้อเสนอแล้วก็รับเงินมานะครับ ตรงนี้ต้องสร้างยอดขายเยอะๆครับเราถึงจะมีเงินเยอะๆนะครับอย่างพวกสาวขายยาคูต่างๆนะนี่คือขายตรงนะครับ ธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจเครือข่ายคืออะไรครับ ธุรกิจเครือข่ายก็คือการที่เรานะครับใช้สินค้าในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วมันเกิดรายได้ครับ เกิดจากการที่เราชวนคนนะครับ มาซื้อสินค้าคนละเล็กคนละน้อยนะครับ เพื่อให้มันเกิดรายได้ ตรงจุดนี้เองนะครับ มันไม่ใช่การขายแต่ว่าเป็นการซื้อสินค้าให้เกิดรายได้นะครับ โดยการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเราขึ้นมาเนาะ อีกตัวสำคัญตัวนี้ครับ คือแชร์ลูกโซ่นะครับ เกี่ยวกับการหน่วยลงทุนที่บอกว่า ตอนนี้เนาะก็คืออ่าลงทุนให้กำไรสามเท่านะครับ แต่ทยอยจ่ายเป็นวันเป็นวันนะครับ ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าตัวนี้เขาจ่ายกับเราช่วงแรกๆได้เนาะ ถ้าสมมุติว่าคนใหม่เข้าเยอะคนเก่าจ่ายยังออกน้อยอยู่ เขาจ่ายได้ แต่วันใดวันหนึ่งนะครับ ถ้าคนใหม่นะครับ เข้ามาจ่ายให้กับบริษัทน้อย แต่ว่าต้องจ่ายให้กับคนเก่าและคนใหม่เยอะ แล้วมันสามารถ มันไม่สามารถไปต่อได้ เขาจะปิดตัวหนีทันที ก็คือมันจะเป็นเหมือนระเบิดเวลาครับ ตัวนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราเล่นการพนันอ่ะ เราต้องวัดดวงกับเขาเนาะ ซึ่งทำไมแชร์ลูกโซ่ครับ มันถึงเข้ามาเกี่ยวกับเครือข่าย ก็คือเขารู้ว่าเครือข่ายนะครับ มันเป็นการ กระจายคนได้เร็วนะครับ มีประสิทธิภาพที่มาก มันก็เลยเอาตัว เนี้ยมาทำระบบของมันก็คือ สอนมาว่ามันเป็นการลงทุนโดยการแนะนำคนแล้วได้ผลประโยชน์ แต่ว่าเขาไม่สามารถกระจายสินค้านะครับ ในการขายได้ เขาก็เลยใช้วิธีแบบนี้แหละ ในการที่จะหลอกให้คนมาลงทุนก็คือเอาเงินเนี่ยมาลงมาลงมาลงนะครับ ก็ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างก็ ตรวจสอบดูก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ไตร่ตรองดูนะครับ ถ้าสมมุติว่า เรา ไตร่ตรองดีแล้วก็ค่อยตัดสินใจเนาะ คราวนี้เรามาดูว่าธุรกิจเครือข่ายนะครับ มันให้รายได้มาจากไหนนะครับ ปกตินะครับ ผู้ผลิตจะเอากำไรกับสินค้าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าส่งค่าปลีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าค่าโฆษณาต่างๆนะครับ แล้วถึงตัวเราเนี่ยจ่ายเต็มที่เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นยาสีฟันหลอดละร้อย เราจ่ายร้อยหนึ่งนะครับ คราวนี้ ธุรกิจ พี เอส เค นะครับ เป็นเหมือนกันครับ ก็คือสินค้านะครับ มีต้นทุนมีกำไรนะครับ เอาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เหลือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาให้กับตัวเรานะครับ แล้วก็เครือข่ายผู้บริโภคของเรานะครับ มาดูนะครับ ทำไมต้องเป็น พี เอส เค นะครับ เพราะว่า พี เอส เค มี ห้า ดี นะครับ หนึ่ง บริษัทดีนะครับ บริษัทลงทุนด้วยเงินสดนะครับ ตรงจุดเนี้ยไม่ได้กู้หนี้ยืมสินนะครับ ด้วยเงินสด ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบกภาระหนี้สินกับ พี เอส เค นะครับ อย่างที่สองคือผู้บริหารดีครับ มีประสบการณ์ในเครือข่าย ยี่สิบ ปี เขารู้ครับว่าเรานะครับ ชอบนะครับ ผู้เป็นแม่ทีมเนี่ยเขาชอบแบบไหนทำแบบไหน แล้วก็หัวใจของผู้ประกอบการเป็นแบบไหน เขาสวมหมวกสองใบครับ เหมือนกับว่า ต้องการตอบโจทย์ คนทำตลาด แล้วก็ คนที่เป็นผู้บริหารก็อยู่ได้นะครับ ตรงจุดนี้ก็คือ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆค่อยอธิบายอีกทีนึงนะครับ สินค้าดีครับ เร็วแรงเห็นผลครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ซื้อง่ายขายคล่องสำหรับ เข้ามาใหม่ปิด มา ให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็คือสินค้าที่ซื้อง่ายขายคล่อง คือขายง่ายจริงๆนะครับสำหรับคนที่ ใช้สินค้า พี เอส เค แล้วไปแนะนำบอกต่อนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเสียเครดิตตรงจุดนี้ด้วย แผนการตลาดดีครับ ตอนนี้แผนการตลาด พี เอส เค นะครับ มาเร็วมาแรงมากเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงจุดนี้ แล้วก็ระบบดี หลายๆเครือข่ายนะครับ จ่ายผลประโยชน์อะไรดีนะครับ ทำระบบมาดี แต่ว่าบางทีนะครับ มันไม่มีระบบในการรองรับนะครับ ก็คือระบบของ พี เอส เค มีทั้งออฟไลน์ แล้วก็ออนไลน์นะครับ ก็คือ ถ้าออนไลน์ก็คือการประชุมนะครับ ที่ พี เอส เค จัดให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภากาแฟตอนเช้านะครับ ห้องซูม หรือส่วนต่างๆที่ผู้นำจัดมานะครับ เราสามารถเข้ารับประโยชน์ได้นะครับ ส่วนระบบ โอ ที เอส นะครับ คนที่ยังไม่เข้าอยากจะแนะนำนะครับ โอ ที เอส หนึ่ง ก็คือการไปเที่ยวครับ ซื้อสินค้าไปเที่ยว แต่ว่าใช้ชีวิตแบบคนรวยนะครับ เป็นการฝึกซ้อมให้เราเป็นคนรวยนะครับ เราจะรู้สึกว่ามีความสุข เราอยากจะสำเร็จกับตรงจุดนี้เนาะ ซื้อสินค้าได้สินค้าไม่พอยังได้ไปเที่ยวด้วย โอ ที เอส สอง คือการเรียนรู้คอร์สเศรษฐีนะครับ แล้วก็คอร์ส โอ ที เอส สาม จะเป็นคอร์สปลุกพลังนะครับ ปลุกยักษ์นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ทำไมต้องเป็น พี เอส เค นะครับ พี เอส เค นะครับ ตอนนี้นะครับ เขาภายในไม่เกินสองปีนี้นะครับ ห้องประชุม ห้าพัน ที่นั่งต้องสำเร็จนะครับ ในเนื้อที่ แปดสิบห้า ไร่นะครับ แล้วเขาก็มีแผนนะครับ ที่จะทำโรงเรียนธุรกิจนะครับ โรงแรม โรงเรียนสอนธุรกิจ แล้วก็เกี่ยวกับ สิ่งต่างที่ พี เอส เค จะทำอีกเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งผมดูแผนแล้วมีสวนทะเลจำลองด้วยนะครับ แต่ว่ารายละเอียดลึกๆค่อยมาอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ พี เอส เค นะครับ ไปแล้ว ห้า ประเทศนะครับ มีกัมพูชาไทยนะครับ ลาว พม่า แล้วตอนนี้ก็คือเข้ามาเลเซียนะครับ มีแผนจะเปิดนะครับ ทั้งหมดในอาเซียน สิบเอ็ด ประเทศนะครับ ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย พี เอส เค จะตีตลาดทั้งอาเซียนเลย ดังนั้นนะครับ เราสามารถนะครับทำธุรกิจแบบไม่ต้องกังวลว่าบริษัทจะปิดนะครับ เพราะบริษัทไม่ได้ต้องการปิด ต้องการทำให้เกิดอาชีพจริงๆนะครับ ตรงจุดนี้ การแบบการออกแบบธุรกิจของ พี เอส เค เหมาะกับทุกกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคนะครับ คนใช้ก็คุ้มนะครับ ซื้อสินค้าดีราคาถูกนะครับ ประทับใจเพิ่มผลผลิตต่างๆนะครับ หรือว่าสุขภาพดีมากๆนะครับ ส่วนนักขายก็ชอบนะครับ มีประธานจัดโปรให้นะครับสำหรับนักขาย แต่นักขายต้อง อ่าเป็นสมาชิกนะครับก่อนนะครับ ก็มีตำแหน่งนะครับ ห้าร้อย อ่า silver ขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้ตรงนี้เนาะ ส่วนนักขยายนะครับ คือคนที่ไปแนะนำคนนะครับ ไม่ชอบขายไม่ชอบอะไรยุ่งกับใครก็คือชวนชวนคนอย่างเดียวนะครับ พี เอส เค ก็รองรับระบบเกี่ยวกับตัวนี้ให้นะครับ การที่ทำขยายจะดีนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเกิดเราขายอย่างเดียวนะครับ มันก็ไม่สามารถเกษียณได้ดังนั้นนะครับ เราต้องใช้ระบบนะครับในการขยายนะครับ เราจะสามารถเกษียณได้จริงๆนะครับ มาดูนะครับ เริ่มต้นยังไงนะครับ อย่างแรกเลยใช้สินค้าครับ มีกลุ่ม สุขภาพ เกษตร แล้วก็ของใช้ในครัวเรือนต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับความสวยความงามด้วย เลือกเอานะครับ ชอบอันไหนซื้ออันนั้นมาใช้ หลังใช้ดีครับ แบ่งปันนะครับ ก็คือการสอน ถ้าเราสอนคนนะครับ ให้ทำเหมือนเรานะครับ จะเกิดอะไรขึ้นวันนี้นะครับ เราแนะนำสองคนนะครับ แล้วสองคนเข้าใจทำเหมือนเรานะครับเขาไปแนะนำอีกสองคนเป็นสี่เป็นแปดเป็นหกเป็นสามสองเป็นหกสิบสี่องค์กรองค์กรเราจะเกิดขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนเลยนะครับ ตรงจุดนี้เนาะแต่วันนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราน่ะ ขยันขึ้นนิดนึงนะครับ แนะนำคนละสี่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับสี่สิบหกหกสิบสี่สองร้อยห้าสิบหกพันยี่สิบสี่สี่พันเก้าสิบหกรวมนะครับ องค์กรเกิดขึ้นนะครับใต้องค์กรเราห้าพันสี่ร้อยหกสิบคนนะครับ ถ้าวันนี้นะครับคิดเล่นๆนะครับ ถ้าเขามาซื้อไมออยนะครับ คนละหลอดนะครับ หรือช่วยกันซื้อสินค้าคนละพันบาทนะครับ เราจะสร้างยอดธุรกิจ พี เอส เค ให้นะครับ บริษัท ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท เรานะครับไม่ต้องได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ เอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่บริษัทจ่าย เราจะได้ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ถ้าเราได้แบบนี้ทุกๆเดือนดีไหมครับ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ทุกๆเดือนเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ พี เอส เค ให้รายได้ เก้า ช่องทางนะครับ สมัครฟรีนะครับ สมัครปุ๊บก็ได้เลยนะครับ คือกับส่วนลดนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่การที่จะมีรายได้ข้อสองเป็นต้นไปนะครับ เราต้องมีตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งขั้นต่ำนะครับ ก็คือ Bronze Star นะครับ ใช้เงินลงทุนนะครับ ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทขั้นต่ำนะครับ หนึ่งร้อย พี วี นะครับ ได้เลยเนาะ Silver ห้าร้อย พี วี ครับ ก็คือลงทุน สามพันห้าร้อย นะครับ ส่วน Gold พันคะแนน เอ่อ พัน พี วี นะครับ ก็คือ เจ็ดพันแปดร้อย บาท Diamond นะครับ สามพัน พี วี ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาท Super Diamond ห้าพัน พี วี อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท สามารถซื้อสะสมได้ไม่จำกัดเวลานะครับ ส่วนโบนัสเชิดชูเกียรติยศนะครับ โบนัส all sale แล้วก็ท่องเที่ยวทั่วรอบโลกเนี่ย ต้องเป็นตำแหน่ง Super Diamond เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ตรงจุดนี้เนาะ แล้วก็ยังมีโบนัสค่าบริหาร center อีกนะครับ ตรงจุดนี้ คราวนี้เรามาดูนะครับ ตำแหน่งต่างกัน รายได้ก็ต่างกันเนาะ เรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับ กำไรขายปลีก อันนี้สำหรับคนชอบขายนะครับ หรือหรือว่าทางรอดสำหรับคนที่ยังสร้างองค์กรไม่ได้นะครับ ก็คือสมมุติว่า My Plant นะครับ สาม ก็คือตัวกรดอะมิโนนะครับ ธาตุอาหาร สิบสี่ ชนิดตัวเนี้ย ราคาข้างขวด ราคาขาย เก้าร้อย นะครับ เราเป็นสมาชิกซื้อได้ในราคา ห้าร้อย บาท เราได้ส่วนลด สี่ร้อย บาททันทีนะครับ ถ้านำไปจำหน่ายนะครับ เราก็จะได้กำไร สี่ร้อย บาท นี่คือสำหรับกำไรนะครับ ตัวอย่างนะครับ แต่เมื่อเราแนะนำคนได้นะครับ แล้วเรานะครับ อ่า เอาโยนนะครับ ซ้ายขวา เพราะว่ามันเป็น binary เนาะ แค่สองสายงานนะครับ มัน เอาโทษทีครับ ถ้าเราแนะนำคนได้นะครับ มันจะมีคะแนนนะครับ เกิดขึ้น เราจะได้ค่าแนะนำตัวนี้นะครับ ก็คือค่าแนะนำนะครับ เจ็ดชั้นนะครับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เป็นยังไง ถ้าเราแนะนำคนได้นะ วันนี้นะครับ ถ้าเราแนะนำโดยตรงนะครับ ชั้นที่หนึ่งเขาจะเรียกว่าชั้นลูกนะครับ เราจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นสาม สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่จนถึงชั้นที่เจ็ดเนี่ยจะได้ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าเราแนะนำคนหนึ่งคนนะครับ ถ้าเขาไปแนะนำต่อเนี่ย เราสามารถได้รับถึงเจ็ดชั้นเลยนะครับ ยกตัวอย่างวันนี้เรานะครับ แนะนำคนมานะครับ ซื้อสินค้านะครับ พันคะแนนนะ ถ้าลูกเรานะครับ ซื้อพันคะแนนเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน บาท ถ้าหลานนะครับไปแนะนำถ้าลูกไปแนะนำหลานนะครับ ชั้นที่สองเนี่ยเราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองร้อย บาทนะครับ ชั้นที่สาม สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย บาท ชั้นที่สี่จนถึงชั้นที่เจ็ดครับ ชั้นละ ห้าสิบ บาทนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ข้อนี้นะครับ เงื่อนไขมีอยู่ตรงนี้เนาะว่าถ้าเราเป็นตำแหน่งเล็กๆนะครับ เป็นบอลเราจะได้กินแค่ชั้นเดียวนะครับ Silver ได้สองชั้นนะครับ Gold ได้สี่ชั้นนะครับ Diamond ได้ห้าชั้น และ Super Diamond กินเบ็ดเสร็จเจ็ดชั้นนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แนะนำคนได้นะครับ ก็จับโยนซ้ายโยนขวานะครับ จะเกิดค่าบริหารทีมเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามีสองสายงานเนาะ binary นะครับ ค่าบริหารทีมให้เรา ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามตำแหน่งนะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่งบอลนะครับ เอาฝั่งอ่อนมาบริหารนะครับ คำนวณที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วน Silver นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อวัน Gold นะครับ เอามาคำนวณที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อวัน Diamond สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อวัน และ Super Diamond ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวัน ถ้าตำแหน่งสูงสุดเนี่ย มาทุกวันเราได้เดือนละล้านห้านะครับ สำหรับตรงนี้เนาะ ที่บริษัทสามารถจ่ายได้สูงสุดนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ พี เอส เค นะครับ มันจะรวมแบบเป็นตะกร้าเนาะ คราวนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรานะครับ จะพร้อมทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีคนมาอยู่ใต้ล่างเรานะครับ มีคะแนนเกิดขึ้น พี เอส เค เก็บให้ทุกคะแนนนะครับ ไม่ล้างทิ้งนะครับ ฝั่งแข็งไม่ล้างทิ้ง สมมุติว่าเรานะครับ สมัครมาแล้วเราชวนคนคนมาหนึ่งคนแล้วเราไม่ได้แนะนำต่อ แล้วบังเอิญว่าคนของเราเนี่ยเขาแนะนำขยายต่อเนาะ มีเป็นแสน มีเป็นล้านคะแนนนะครับ ก็เก็บให้เราเหมือนตัวอย่างนี้นะครับ คะแนนเก็บไว้ให้หนึ่งแสนคะแนน แล้วเรานะครับไปแนะนำคนมานะครับ เขาเกิดเข้าใจธุรกิจนะครับ วันนี้มียอดเกิดขึ้นเลย เจ็ดหมื่น พี วี นะครับ บริษัทคำนวณให้เรานะครับ ตอนนี้ผมเป็นตำแหน่งสูงสุดนะครับ ก็คือ Super Diamond ผมจะพูด Super Diamond เลยนะ คำนวณที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ เจ็ดหมื่น คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายให้เราอีก สามหมื่นห้าพัน บาท เห็นไหมฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นตำแหน่งอื่นก็เอาค่าบริหารมาคำนวณนะครับ ตามตำแหน่งเนาะ ที่เหลือนะครับ สามหมื่น คะแนนไม่ล้างทิ้งนะครับ คำนวณในวันถัดไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคะแนนมาเกิดขึ้นนะครับ ในวันนั้นนะครับ มียอดซื้อฝั่งแข็งเกิดขึ้นก็สะสมคะแนนให้เพิ่มไปอีกเนาะ เมื่อกี้นะครับ ค่าแนะนำกับค่าบริหารทีมนะครับ บริษัทบอกว่าคุณซื้อครั้งเดียวก็ได้ ถ้าคุณแนะนำคนหรือว่ามีการจับคู่เกิดขึ้น หรือว่าบริหารทีมจับคู่เกิดขึ้นได้นะครับ บริษัทจ่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องหาคุณสมบัติอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีรายได้ข้อ แมทชิ่ง เกิดขึ้นนะครับ ถ้าคุณอยากได้บริษัทมีข้อเรียกร้องนะครับ แค่เราซื้อสินค้า สองร้อย พี วี นะครับ เพื่อรับโบนัสข้อนี้นะครับ มาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ ตัวนี้เขาเรียกว่า แมทชิ่ง ห้า ชั้นลึกนะครับ ทางสายเลือดนะครับ เป็นแบบ roll up นะครับ ถ้าเราแนะนำโดยตรงก็คือชั้นลูกถูกต้องไหมครับ ถ้าบอลนะครับเขาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ Silver ให้ สิบห้าเปอ ซ็นต์ Gold ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Diamond ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Super Diamond ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าชั้นที่สองนะครับ หลานเนี่ยต้องเป็น Silver นะครับ ถึงจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gold สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Diamond ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Super Diamond ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดง่ายๆมันจะขึ้นทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ชั้นที่สามถึงชั้นที่ที่ห้าจะจ่ายชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gold จะได้ชั้นได้สามชั้น Diamond จะได้สี่ชั้น และ Super Diamond ได้ห้าชั้น ตรงนี้นะครับ อันนี้เข้าใจเนาะ คราวนี้เรามาดูนะครับ เขาคำนวณจากตรงไหนจากรายได้ทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับบริหารทีมของลูกครับ ก็คือรายได้ของลูกครับที่เกิดขึ้นเนาะ วันนี้นะครับ ถ้าลูกแบบเมื่อกี้มีบริหารทีมเกิดขึ้นนะครับ มีวันนี้เกิดขึ้นมา ห้าหมื่น บาทนะครับ ลูกนะครับ เราเป็นตำแหน่ง Super Diamond ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราได้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่ได้เอากับลูกนะ บริษัทจ่ายให้นะครับ ในฐานะที่เราชวนคนเก่งเข้ามาช่วย พี เอส เค ในการทำตลาดนะครับ ส่วนลูกไปแนะนำหลานเกิดขึ้นมานะครับ เขามีรายได้ ห้าหมื่น บาทนะครับ เราได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ เหลนเก่งเหมือนกันเลย วันนี้ก็ได้ ห้าหมื่น บาทเหมือนกันนะครับ เราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ร่ำกับรวยนะครับ ก็ชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเขาได้คนละ ห้าหมื่น บาท เราก็ได้อีก สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย แบบนี้นะครับ ตรงนี้ไม่จำกัดนะครับ แนะนำเยอะได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ ลูกเรามีโบนัสเกิดขึ้น มันไม่มีจำกัดเพดานเลยนะครับ ถ้าลูกมีรายได้เยอะก็เยอะนะครับ roll up ยังไงเนาะ วันนี้นะครับ ถ้าเรานะครับซื้อสิน สินค้า สองร้อย คะแนนเพื่อรักษาสิทธิ์นะครับ ถ้าลูกนะครับ เขาไม่ได้รักษาสิทธิ์ตรงจุดนี้เนาะ สิทธิ์นะครับ ลูกที่ว่ามีรายได้เนี่ยเราได้เหมือนเดิมนะ แต่ลูกเขาไม่ได้รักษาสิทธิ์ที่จะเอา matching ลูกของเขาคือหลานของเราเนาะ บริษัทจะโอนนะครับ ให้หลานนะครับ มาเป็นลูกของเรานะครับ แทนนะครับ เท่ากับว่าเราจะมีลูกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นสองคนเห็นไหมฮะ แล้วเหลนนะครับ ก็จะขยับมาเป็นหลาน ขยับ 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 เพื่อว่าอะไรครับ เพื่อจะให้มันจ่ายได้ห้าชั้นจริงๆนะครับ หลายๆบริษัทนะครับ จ่ายสามชั้น ห้าชั้นจริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบ roll up นะครับ บางทีเนี่ย ข้างล่างเนี่ยมันเกิดรายได้นะครับ เลยชั้นไปแล้วเนี่ย แล้วมันไม่สามารถรับได้นะครับ เพราะว่ามันจ่ายแค่ห้าชั้นลูกหลานเหลนหลนลือนะครับ มันไม่ใช่แบบ roll up นี่คือ พี เอส เค นะครับ ทำให้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราดูแลองค์กรนะครับ ไปช่วยลูกช่วยหลานช่วยเหลนหรือว่าหลุดชั้นนะครับ ไปชั้นที่หกชั้นที่เจ็ดชั้นที่แปดข้างล่างก็ได้ครับ ไปช่วยเขาให้เกิดรายได้ขึ้นมานะครับ เราได้ด้วยนะครับ ตรงจุดนี้เนาะ อันนี้คือเกี่ยวกับ อ่า matching ห้าชั้นนะครับ การที่เรารักษาสิทธิ์สองร้อยคะแนนนะครับ บริษัทนะครับ ยังเอาคะแนนไปคำนวณค่าบริหารให้กับเรากับองค์กรของเราอีกนะครับ ตรงจุดนี้นะ ถ้าเขาซื้อ อ่า ดูแลธุรกิจสองร้อยคะแนน เอามาคำนวณให้กับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้เนาะ และจะมาคำนวณข้อนี้ครับ Uni Level นะครับ ยี่สิบ ชั้นลึกนะครับ จ่ายนะครับ ยี่สิบ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำนวณยังไงนะครับ ก็คือทุกคนที่อยู่ใต้องค์กรเรานะครับ ไม่ใช่สายเลือด ทุกคนไม่ว่าจะ upline หรือใครก็แล้วแต่โยนลงมานะครับ แล้วเขามีการรักษาสิทธิ์ สองร้อย คะแนน เราได้ด้วยนะครับ สองร้อย คะแนนนะครับ คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบ บาทต่อคนนะครับ เป็นแบบ roll up เนาะ ชั้นแรกนะครับ ใครเข้ามาใหม่ปิดไมค์ให้ผมหน่อยนะครับผม ชั้นแรกนะครับ มีอยู่สองคนถูกต้องไหมครับ ได้ยี่สิบบาท ชั้นสองนะครับ สี่คนสี่สิบบาท ชั้นสาม แปดคนแปดสิบบาทนะครับ จนถึงชั้นที่ห้านะครับ สามร้อยยี่สิบนะครับ ตรงจุดเนี้ย ถ้ารวมนะครับ ชั้นที่ห้าจนถึงชั้นที่หนึ่งนะครับ จ่ายให้กับเราเท่าไหร่ครับ ห้าชั้นก็คือหกร้อยยี่สิบบาท นี่คือรวมมาแล้วนะ ถ้าห้าชั้นเนี่ย ตำแหน่งบรอนซ์นะครับ จะได้ห้าชั้น silver ได้สิบชั้น gold สิบห้าชั้น diamond ยี่สิบนะครับ diamond ถึงกับ super diamond ได้ยี่สิบชั้นนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ ถ้าสิบชั้นเราได้เท่าไหร่นะครับ สิบชั้นนะครับ ถ้ามันเต็มเราได้ สองหมื่นสี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับ ถ้าสิบห้าชั้นล่ะ สิบห้าชั้นนะครับ เต็มเราจะได้ หกแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ถ้ายี่สิบชั้นนะครับ บริษัทจ่ายสูงสุด ยี่สิบ ล้านนะครับ ตรงจุดนี้เนาะ นี่คือให้เราค่อยสร้างครับ ค่อยๆค่อยๆสร้างธุรกิจให้ลูกให้หลานของเรานะครับ มีรายได้แล้วก็ทุกคน อ่า รักษายอดตรงนี้มาเราก็สามารถรับรายได้ตรงจุดข้อนี้นะครับ วันนี้นะครับ การทำงานนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับ อีกเจ็ดวันนะครับ จะไปออกก็คือวันที่สิบสองเนาะ วันที่หกถึงวันที่สิบจ่ายวันที่สิบเจ็ด สิบเอ็ดถึงสิบห้าจ่ายยี่สิบสอง สิบหกถึงยี่สิบจ่ายยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าจ่ายวันที่สองและยี่สิบหกถึงสามสิบจ่ายวันที่เจ็ด เดือนหนึ่งจ่ายหกรอบเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะ ดังนั้นเองนะครับ เส้นทางสู่ความสำเร็จคืออะไรนะครับ ชวนคนเข้าระบบ ระบบจะสร้างทีม ทีมจะสร้างรายได้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เมื่อกี้ผมพูดไปนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ บางทีอาจจะจำหรือจดไม่ทัน หรือว่าอาจจะยังฟังฟังงงๆนะครับ วันนี้ลองคิดตามนะครับ วันนี้นะครับ ขอให้เรานะครับ ตั้งเป้านะครับ ทุกคน อันนี้ทำตามระบบนะ ทุกคนมีหน้าที่นะครับ ซื้อให้ทุกคนนะครับ ขึ้นตำแหน่ง Super Diamond สูงสุดนะครับ ให้ได้เนาะ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ดูแลสองคนนะครับ แล้วก็สอนสองคนให้ทำตามเหมือนกันแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้นะครับ ตัวเราเป็น Super Diamond ชวนนะครับ ให้คนซื้อสินค้านะครับ เป็น Super Diamond เหมือนกับเรานะครับ ห้าพัน คะแนนนะครับ ก็คือ ห้าพัน บาท มีสองคนก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ชั้นที่สองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน บาทต่อคน มีสี่คนก็คือ สี่พัน เนาะ ชั้นที่สามนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าร้อย บาท แปดคนก็คือ สี่พัน ชั้นที่แปดนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คูณ สิบหก คนก็ สี่พัน นะครับ ชั้นที่ห้านะครับ สามสิบสอง คนนะครับ ก็มี แปดพัน ได้อีก แปดพัน เนาะ ส่วนชั้นที่เจ็ดนะครับ มี หกสิบสี่ คนนะครับ เราได้อีก หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ส่วนชั้นที่เจ็ดนะครับ เราก็ได้อีก สามหมื่นสองพัน ตรงนี้ผมไม่ได้หมายความว่าต้องซื้อครั้งเดียวนะ ทั้งชีวิตของเรานะครับ ที่เราทำธุรกิจ พี เอส เค ครับ ซื้อสะสมนะครับ ให้ตัวเองขึ้นตำแหน่งนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะข้ามไปเป็น star นะครับ เพราะว่าเราต้องการเข็มเกียรติยศ ต้องการรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนาะ นั่นก็คือจุดตรงนี้เนาะ ก็คือทำเหมือนกันน่ะ ค่อยๆสะสมไปก็ได้นะครับ แต่ว่ามีหน้าที่ว่าซื้อให้ครบ ห้าพัน คะแนนทุกคนเนาะ หลังจากนั้นนะครับ รวมรายได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าทำแบบนี้เราได้ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท แต่วันนี้นะครับ เชื่อว่าศักยภาพของทุกคนนะครับ อาจจะแนะนำคนได้มากกว่านี้เนาะ ถ้าเราแนะนำสิบคนนะครับ แล้วทำได้เหมือนกันแบบนี้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าสิบคนนะครับ แนะนำเราจะได้ ห้าหมื่น บาทใช่ไหมครับ สิบคนนะครับ ไปแนะนำอีกสิบคนมีร้อยคน ชั้นหลานเราจะได้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ชั้นที่สามนะครับ จะได้อีก ห้าแสน ชั้นที่สี่นะครับ ได้อีก สองล้านห้าหมื่นนะครับ ชั้นที่ห้าล่ะ ก็เพิ่มศูนย์อีกตัวหนึ่ง แต่ผมไม่อยากจะพูด มันจะเวอร์ไงฮะ มันเป็น ยี่สิบ ล้าน แต่กฎคณิตศาสตร์มันไม่เคยหลอกใครนะ อันนี้คือความจริงนะครับ นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณได้แบบนี้ครับ แล้วชั้นที่หกล่ะ สองร้อยล้าน ถ้าเป็น ถ้า ถ้าเป็น เป็น เป็น Super Diamond ทุกคนนะครับ ชั้นที่เจ็ดล่ะ เข้าไปอีกครับ นี่คือระยะตลอดชีวิตที่เราทำ พี เอส เค นะครับ อันนี้คือผมต้องการสื่อให้เห็นว่า ถ้าเราทำ พี เอส เค นะครับ วางแผนกันดีๆนะครับ ทีมเวิร์กดีๆนะครับ เงินล้านนะครับ คุณแตะไม่ยากนะครับ ผมพูดตรงๆเลย นี่คือแผนธุรกิจที่เอื้อนะครับ ในการสร้างนะครับ สร้างมนุษย์เงินล้านนะครับ อยู่ที่ใครจะเห็นโอกาสเนาะ วันนี้นะครับ มันมีนะครับ ค่าบริหารทีมเกิดขึ้นอีกนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรานำสองคนเนี่ย มันเกิดองค์กรนะครับ ใต้ชั้นล่างเนี่ย หกสิบสี่ คู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคูณ
จ๋าเสียงเบามากเลย
โอเคครับ ได้ยินไหมครับผม
ได้ยินอยู่พี่แต่เสียงเบามาก
อ่า โอเค โอเค น่าจะเป็นเกี่ยวกับมืออุดไมค์หรือเปล่านะ คราวนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คู่นะครับ คูณ ห้าพัน คะแนนนะครับ จะเกิด พี วี นะครับ สอง หกหมื่น เออ หกแสนสามหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ ดังนั้นเองนะครับ หกแสนสามหมื่นห้าพัน คะแนน คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะมีนะครับ รายได้นะครับ บริหารทีม สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เมื่อรวมกับค่าแนะนำเมื่อกี้นะครับ อีก เจ็ดหมื่นแปดพัน คุณได้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท นี่คือ เจ็ด ชั้น เจ็ด ชั้นที่คุณดูแลนะครับ ถ้าคุณทะลุชั้นที่แปดในการจับคู่นะครับ ชั้นที่เก้าล่ะครับ ชั้นที่สิบกดทวีคูณนะครับ มันจะได้เท่าไหร่ อันนี้คือ คือความสวยงามนะครับ ที่ พี เอช เค นะครับ ให้กับเราตรงนี้เนาะ กฎของธุรกิจเครือข่ายนะครับ ไม่ใช่กระโดดเข้ามาแล้วรวยเลยเนาะ มันจะมีระยะเวลานะครับ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ เป็นของการเรียนรู้นะครับ ในการเรียนรู้ด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับ สามถึงหก เดือนนะครับ จะเป็นของการพัฒนานะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ หกถึงยี่สิบสี่ เดือนเนี่ย เป็นการขับเคลื่อนนะครับ สองถึงห้า ปีนะครับ เป็นการอยู่ตัว ผมผ่านธุรกิจเครือข่ายมาหลายค่ายนะครับ แล้วก็สัมผัสมนุษย์เงินล้านหลายคน เชื่อไหมครับ คนที่มีรายได้หลักล้านต่อเดือนเนี่ย เขาจะอยู่ที่ปีที่สองนะครับ ปีที่สอง อย่างคุณนิเตโร่เนาะ ที่เอ็มสตาร์นะครับ ปี ปีแรก อ่ะ อ่ะ ปีแรกเนี่ยเขาแตะเงินแสนได้นะครับ ปีที่สองเนี่ยเขาแตะเงินหลักล้านได้นะครับ แต่ปีที่สามเขาได้เดือนละสามล้านทุกๆเดือนนะครับ เนี่ยครับ ก็คือการ ระยะเวลาของเครือข่ายนะครับ คนไม่สำเร็จนะครับเขาคิดอยู่นะครับ ก็คือหนึ่งไม่รู้วิธีการถูกต้องไหมครับทำตามใจตัวเองออกไปขายออกไปอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำตามระบบเนาะ ไม่เข้าใจธุรกิจก็เลยไปไม่ได้เนาะอย่างที่เมื่อก่อนผมทำธุรกิจเนี่ยก็ไม่มีความเข้าใจนะครับสอง เลิกเร็วเกินไป ฝรั่งนะครับเขาจะทำเขาจะอยู่กับธุรกิจนะครับจับมือมือพันธสัญญากันนะครับอยู่แบบยาวเลยแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับคนไทยนะ เดี๋ยวก็ย้ายค่ายเดี๋ยวก็ย้ายค่ายอะไรเงี้ยก็เลิกเร็วเกินไปถึงแม้ว่าคุณจะทำที่อื่นไม่ว่านะครับ พี เอส เค คุณทำ พี เอส เค ควบคู่ไปด้วยนะครับเพราะ พี เอส เค ไม่ตัดรหัสของคุณนะครับตรงจุดนี้นะ แล้วก็คนสำเร็จนะครับเขาอึดอดทนนะครับกัดไม่ปล่อยนะครับเข้าระบบด้วยนะครับ ผลลัพธ์นะครับขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจนะครับในวันนี้แล้วก็วันข้างหน้านะครับวันนี้นะครับถ้าคุณตัดสินใจลงมือทำนะครับมีอยู่สองอย่างคือสำเร็จกับกำลังจะสำเร็จนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ลงมือทำเลยนะครับคุณก็ไม่สำเร็จแล้วก็สูญเสียโอกาสนะครับเพราะอะไรครับคนที่คุณนะครับรู้จักก็จะมีคนอื่นนะครับไปแนะนำนะครับพอ พี เอส เค เนี่ย ยังไงนะครับ ก็เติบโตอย่างแน่นอนนะครับอีกไม่กี่ปีข้างบ้านคุณก็จะเจอคนที่ทำ พี เอส เค นะครับตรงจุดนี้เนาะ เพราะนั้นเพราะอย่างนี้นะครับถ้าเราเห็นโอกาสตัดสินใจทำเลยนะครับ พี เอส เค วันนี้นะครับแผนการตลาดนะครับผมขอแชร์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม